คอนกรีตปิดไม่ต้องขุดลึก แต่ถ้าไม่มีอะไรฝังดินโดยตรง จะต้องขุดไม่ต่ำกว่า เท่าไหร่หกสิบเซนติเมตร มันมีมาตรฐานอยู่เดี๋ยวเราก็ไปเรียนตอนการเดินสาย ไม่ใช่ว่าโอ้เรามีสายไฟ เอ็น วี ซี ที ตรงนี้เราจะไปฝังดินในบ้านเรา เอาแค่นี้ได้ไหม ขุดไปเลย พอเริ่มปรับสนามหญ้าเป็นไง
ผ่าน
สับลงไปป้าเข้าไป เตี้ยงเลยนะเพราะว่ามันเป็นไง มันค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่ถ้ามันมีเกลือนอยู่แต่ถ้าเรา ไม่อยากขุดลึกเราทำเรารู้ถ้าเป็นบ้านเราเราก็ทำเลนไว้ว่าเลนนี้เป็นสำหรับสายไฟไปทำอะไรก็ห้ามมาโดนมันก็ได้ แต่จริงๆแล้วถ้ามาตรฐานจริงสายไฟนะครับพวกนี้ถ้าจะฝังดินโดยตรงอ่ะ ไม่ต่ำกว่าหกสิบเซน ก็คือได้เลยแต่ถ้าขุดไม่ได้หกสิบเซนขี้เกียจขุดต้องมีคอนกรีตก็คือไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่สิบห้าเซน สิบห้าเซนนี่คือมีคอนกรีตหนาสิบเซนเนี่ยวางทับอยู่ ได้
ทำเป็นร่อง
ห้าเซนห้าเซนคอนกรีตห้าเซนทับได้ถ้าไม่จำกัดระยะความลึกคอนกรีตหนาไม่ต่ำกว่าสิบเซน ทับอยู่ ได้นี่คือวิธีการเดินสายของมันแต่ละแบบแต่ละแบบ
อ๋อมันระวางบนพื้นเอาคอนกรีตสิบเซนเททับได้เลย
ได้เลย แต่ถ้าไม่มีคอนกรีตเป็นสนามหญ้าหรือเป็นทางเข้าต่างๆก็หกสิบเซน
ก็หกสิบ ขึ้นไป
สิบเซนขึ้นไป ถ้ามีท่อก็ก็ประมาณสิบห้าเซน สิบห้าเซนได้
เพราะอย่างน้อยเราไปขุดไปอะไรก็เจอท่อก่อนเดินท่อมันก่อน
จะมีมาตรฐานก็พวกนี้ก็เป็นระบบของมันอ่ะสาย วี ที ที ทนอะไรได้บ้างเท่าไหร่ดูซิ มีสายอยู่ตัวป่ะ ติดอยู่ป่ะ
นี่วีทีที
ตรงนู้นจะมีอยู่มีกล่องในในในตู้นะสาย
เนี่ย
อืม